สวัสดีค่ะทุกคนไม่เจอกันมา 1 เดือนได้แล้วเนาะวันนี้กิ่งก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิ่งก็จะมาพูดในเรื่องของการสร้างโปรไฟล์ GSS นะคะ เพราะว่ามีหลายคนมากๆเลยนะคะ ที่ส่งข้อความหากิ่งทางเพจ Facebook นะคะว่าเขาไม่รู้จะกรอก GSS ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องนี้กันโดยเฉพาะเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเนี่ยกิ่งขอเกริ่นนิดนึงนะคะว่าการสร้างโปรไฟล์ GSS เนี่ยสามารถที่จะสร้างได้เพียงแค่ 1 ครั้งต่อ 1 คนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวกิ่งเองนะคะ ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแล้วก็สร้างใหม่ได้นะคะ เพราะว่ากิ่งมีโปรไฟล์ของกิ่งอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าโชคดีค่ะว่าตอนที่กิ่งสร้างโปรไฟล์นะคะทำให้ลูกเนี่ยตอนที่ยื่นวีซ่า K2 ให้ลูกอะค่ะ กิ่งได้บันทึกหน้าจอตอนที่ทำเอาไว้เนาะ แต่ว่าโชคร้ายนิดนึงค่ะว่ากิ่งไม่ได้บันทึกตลอดกระบวนการเนาะ เพราะว่าไม่รู้ปัญหาอะไรนะคะ มันมาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ คราวนี้เนี่ยตอนที่มีคนส่งข้อความหากิ่งค่ะ เขาได้มีการแคปหน้าจอนะคะ เกี่ยวกับขั้นตอนพวกนี้เอามา เพราะฉะนั้นนะคะ กิ่งก็เลยขออนุญาตเขานะคะ เอารูปพวกนี้นะคะ มาประกอบกับการทำคลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะเอามาอธิบายทุกคนเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ ถ้าหากนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้ามีขั้นตอนไหนนะคะที่ขาดตกบกพร่องไปแล้วหรือผิดพลาดอะไรกิ่งก็ขออภัยล่วงหน้าเลยนะคะ แต่กิ่งจะพยายามนะคะ รวบรวมให้ดีที่สุดและเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนมากที่สุดนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเกี่ยวกับการสร้างโปรไฟล์ GSS กันเลยค่ะ คราวนี้ก่อนอื่นอย่างแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปสร้างโปรไฟล์ GSS นะคะ ทุกคนจะต้องไปกรอก DS 160 ก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็น K1 หรือ K2 นะคะ ก็จะต้องมี DS 160 เป็นของตัวเองนะคะ เพราะว่า DS 160 นะคะ เป็นเหมือนกับประวัติประจำตัวของแต่ละคนนั่นเองนะคะ ว่าเราเป็นใครนะคะ พาสปอร์ตอะไรนะคะ เรามาได้ยังไงนะคะ ก็คือจะเป็นรายละเอียดนะคะ ถ้าเป็น K2 เนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าเป็น K2 เนี่ยเรามากับใครนะคะ ก็คือจะเป็นประวัติของแต่ละคนนั่นเองนะคะ แต่ว่าการสร้างโปรไฟล์ GSS เนี่ยเป็นเหมือนการสมัครนะคะ เกี่ยวกับการสมัครว่าเราจะทำสมัครวีซ่าเดินทาง นี่นี่นี่นะอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะแตกต่าง คราวนี้เนี่ยของกิ่งนะคะ ตอนที่กิ่งยื่น K1 เนาะ ถ้าคนที่ยื่น K1 อย่างเดียวก็ไม่มีปัญหาแต่สำหรับคนที่ยื่น K2 นะคะ ยื่นพร้อมกับ K1 เลยก็สามารถทำได้ ก็จะสามารถรวบรวมนะคะ แล้วก็จ่ายตังค์พร้อมกันทีเดียวได้เลยนะคะ แต่ส่วนของตัวของกิ่งเนี่ยก็จะแปลกไปกับคนอื่นนะคะ เพราะว่ากิ่งอ่ะ ทำวีซ่า K1 ของกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาสมัคร K2 ให้ลูกทีหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการก็เลยจะแยกต่างออกไปเนาะ ก็ทุกคนจะได้ไม่สับสนนะว่า เอ๊ะ ทำไมกิ่งต้องมาสมัคร K2 ให้ลูกทีหลัง แล้วก็ทุกคนจะสับสนเนาะ กิ่งก็เลยขออธิบายตรงนี้ก่อนนะคะ คราวนี้เนี่ยคนที่จะยื่น K2 ทีหลังนะคะ ก็จะทำตามคลิปกิ่งได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะยื่นพร้อมเนี่ยก็จะมีการแตกต่างกว่ากิ่งนิดหน่อยเนาะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ มางั้นเรามาเริ่มเกี่ยวกับการสมัครกันเลยค่ะ หลังจากที่เรากดเข้ามาที่เว็บไซต์นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเข้าไปที่คำว่า New User ค่ะ เมื่อเจอหน้านี้แล้วนะคะ เราก็เลือกที่ประเทศไทยเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยอีเมลถ้าหากว่าเรายื่น K1 นะคะ หรือว่ายื่น K1 พร้อม K2 เนี่ยเราก็ใช้อีเมลเดียว แต่สำหรับคนที่ยื่น K2 แยกนะคะ เราจะต้องสร้างอีเมลใหม่ให้กับลูกของเรานะคะ และก็ใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ พร้อมกับรหัสผ่านแล้วก็ Submit ได้เลยค่ะ หลังจาก Submit เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้ามาที่การสมัครวีซ่าใหม่ตรงนี้เลยค่ะ วีซ่าคู่หมั้น K1 K2 นะคะ จะเป็นวีซ่าถาวรเนาะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้ให้อ่านให้เรียบร้อยนะคะ สิ่งที่เน้นย้ำนะคะ ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้รับอีเมลแพ็กเกจ3แพ็กเกจ4นะคะ ก็ยังไม่ต้องรีบสมัคร เมื่ออ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดดำเนินการต่อได้เลย หลังจากดำเนินการต่อนะคะ เราก็จะเลือกประเภทวีซ่าค่ะ วีซ่าของเราก็จะเป็นวีซ่าประเภท K หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลือกวีซ่าประเภทของเราเลยค่ะ ว่าจะเป็น K1 หรือ K2 นะคะ ในกรณีนี้นี่กิ่งยื่นสมัคร K2 ให้กับลูกนะคะ ก็จะกด K2 เลยค่ะ ในหน้านี้นะคะค่อนข้างจะสำคัญอย่างมากเลยนะคะ เราจะต้องใส่เอกสารตัวเลขนะคะ แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยให้ตรงกับ DS160 นะคะ ที่เรากรอกเข้าไป เมื่อเราอ่านข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดยอมรับข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขต่างๆได้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่หมายเลขพาสปอร์ตของเรานะคะ รวมทั้งวันออกเดินทางสถานที่ต่างๆ วันหมดอายุต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะใส่หมายเลข DS160 แล้วก็หมายเลขเคสของเราลงไปด้วย อย่าลืมตรวจสอบตัวเลขนะคะ ให้มันตรงกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาในภายหลังได้นะคะ ส่วนทางด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นการใส่ที่อยู่นะคะ ตรงนี้สามารถใส่เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ แต่ว่าในส่วนอื่นจะต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะ
คราวนี้นะคะในคลิปเนี่ยมันก็จบแค่ขั้นตอนที่ 5 ใช่ไหม คราวนี้ขั้นตอนที่ 6อะค่ะ ก็น่าจะเป็นขั้นตอนที่เราจะกรอกเกี่ยวกับผู้ติดตามของเรานะคะ ว่าเราเนี่ยมีบุตรตามไปไหม ถ้ามีบุตรตามไปก็คือใส่เข้าไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็กด next ต่อไปได้เลยนะคะ พอเราใส่ขั้นตอนที่ 6 เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะข้ามไปสู่ขั้นตอนที่ 7 ซึ่งขั้นตอนที่ 7 นี้ค่ะ ก็จะมีข้อความมา confirm ว่าเราเนี่ยได้รับอีเมลนะคะ จากสถานทูตเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือตัวอีเมลแพ็กเกจ3และแพ็กเกจ4นั่นเองนะคะ ถ้าเรามั่นใจนะคะว่าเราได้แพ็กเกจ3แพ็กเกจ4เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดใช่แล้วก็ next ต่อไปเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครนะคะที่ยังไม่ได้รับอีเมลนะคะ แล้วก็มากรอกสร้างโปรไฟล์นะคะ แล้วก็เตรียมตัวจ่ายตังค์แล้วเนี่ย มันจะขึ้นว่าคุณไม่มีสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะได้รับอีเมลให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะสร้างโปรไฟล์นี้เนาะ คราวนี้เนี่ยขั้นตอนที่8นะคะ ก็จะเป็นการรวบรวมว่าทั้งหมดนะคะที่เราจะต้องชำระเงินเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ถ้าหากว่าคนที่ยื่น K2 ด้วยนะคะ ก็จะเพิ่มออกไปเป็น 2 คนเนาะ ก็จะมีการรวมยอดออกมาในที่นี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็กดปริ้นนะคะปริ้นใบ ชำระเงินจากขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ และเราก็นำใบนี้นะคะ ไปชำระที่ธนาคารกรุงศรีค่ะ หลังจากที่เราชำระเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเลขนะคะ เลขที่อยู่ในใบสีขาวๆที่เขาให้มานั่นแหละ เอามากรอกใบเสร็จ เลขใบเสร็จที่อยู่ในช่องทางด้านล่างตรงนี้นะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะ เราถึงจะมีสิทธิ์ในการจองคิวสัมภาษณ์ค่ะ และถ้าหากว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และยังไม่มีคิวสัมภาษณ์เนี่ยก็จะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ
คราวนี้นะคะกิ่งจะมาพูดถึงในเรื่องของการเลื่อนนัดสัมภาษณ์กันบ้างนะคะ การเลื่อนนัดสัมภาษณ์เนี่ยเราสามารถเลื่อนได้ทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะคะ ซึ่งครั้งแรกที่เราจองเนี่ยจะนับเป็นครั้งที่ 1 ในการเลื่อนนัดสัมภาษณ์นะคะ เราสามารถกดตรงเลื่อนนัดสัมภาษณ์ทางด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ ทั้งนี้เนี่ยเราก็ต้องเช็คด้วยนะว่าช่วงนั้นนะคะ มีการปล่อยคิวบ้างหรือยังนะคะ โดยปกติส่วนใหญ่นะคะ จะมีการปล่อยคิวในช่วงของต้นเดือน อาจจะมีคิวหลุดประมาณช่วงกลางเดือนบ้างนะคะ เราก็จะต้องคอยมาเช็คดูเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเช็คประวัติการนัดสัมภาษณ์ของเราได้ด้วย รวมไปถึงการปรับปรุงโปรไฟล์ของเราได้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะก็อย่ามาเข้าดูบ่อยเกินนะคะ อย่าโปรไฟล์จะล็อกเอานะ
เอาละค่ะ กิ่งหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนไม่มากก็น้อยนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ กิ่งมีเรื่องอยากจะเมาส์มอยอยากจะมาสารภาพให้ฟังนะคะ ก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะคะ คลิปนี้ขอเอาสาระเน้นๆมาฝากก่อนเนาะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวยังไงนะคะ มาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้กิ่งขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย